ปาดมาจากไหนนักหนาเนี่ย โอ้โห อ่าโอ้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  อืม อ่า นะครับน้ำรอระบายมาจากไหนนี่ระบายโอ้มาจากบ้านจัดสรร นะครับนี่ระบายคักแท้กำลังลงท่อ อืม อืมฮึ นี่ครับ โอ้ระบาย อืม อืม นู่นเลยมาพอปันทะเลเลยนะ นู่นนะครับนู่นเห็นไหม อืม อืมฮึ น้ำรอระบายเต็มเลยตอนนี้ระบายไม่ทัน นะครับหน้าวัดท่วมหมดเลย นะครับโอ้ ครับตอนนี้ก็ น้ำรอระบายระบายคักเต็มหน้าวัดเลยนะครับ โอ้ ค่อยๆไปนะครับนู่นครับบัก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 ลงไปนู่นแล้ว อืมบน นะครับที่ปากช่องก็ดีหน่อยนะครับเนื่องจากว่า น้ำรอระบายนี่ก็เขาจะไปไวเนื่องจากว่ามีทางลงหลาย จุดนะครับท่วมไม่นาน นะครับ เข้าสู่ฤดูฝนแล้วก็ต้องทำใจนะครับอ่ะ ลุยเปียกหมดเลย